ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุสุมาลย์จะพาไปทำความรู้จักกับข้าวต้มโยน ใบเตย
วัตถุดิบและอุปกรณ์ทำข้าวต้มโยนใบเตย หนึ่ง ข้าวสารข้าวเหนียว สอง กล้วยสุกหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ สาม ใบเตย สี่ หม้อต้ม
ขั้นตอนการทำขนมต้มโยนใบเตย หนึ่ง เตรียมข้าวสารพอประมาณ และนำน้ำมาพรมที่ข้าวพอชุ่ม สอง นำใบเตยด้านปลายแหลมมาทำเป็นกรวยแหลม ตักข้าวสารหนึ่งช้อนลงในกรวย นำกล้วยวางบนข้าวสาร แล้วตักข้าวสารใส่อีกชั้นหนึ่ง สาม นำใบเตยส่วนที่เหลือห่อปิดข้าวสารให้มิด นำเส้นตอกรัดให้แน่น สี่ ห่อจนข้าวสารเหนียวหมดแล้ว นำไปโยนลงกระทะหรือหม้อที่เดือด ต้มจนสุก
ก็จะได้ข้าวต้มแสนอร่อย หอมใบเตย น่ารับประทาน ข้าวต้มโยนใบเตย